พบกับครูน้อยวิชาคณิตศาสตร์ อี พี สี่ เรื่องการบวกโดยใช้ความสัมพันธ์ของจำนวนแบบส่วนย่อยและส่วนรวม จุดประสงค์การเรียนรู้ หนึ่ง อธิบายขั้นตอนการบวกจำนวนโดยใช้ความสัมพันธ์ของจำนวนแบบส่วนย่อยและส่วนรวมได้ สอง สามารถหาผลบวกโดยใช้ความสัมพันธ์ของจำนวนแบบส่วนย่อยและส่วนรวมได้ สาม รับผิดชอบต่อภาระงานที่มอบหมาย สาระสำคัญ การหาผลบวกของจำนวนสามารถใช้ความสัมพันธ์ของจำนวนแบบส่วนย่อยและส่วนรวมมาช่วยในการหาคำตอบได้ ก่อนจะเข้าสู่กิจกรรมคิดเลขเร็วนะคะ วันนี้คุณครูจะมาอธิบายวิธีการหาคำตอบของการบวกลบละคนให้เด็กๆดูนะคะ จากโจทย์นะคะ ในวงเล็บ หกบวกสี่ นะคะ และบวกห้า เด็กๆหาคำตอบโดยใช้วิธีแนวตั้งนะคะ ให้เด็กๆนะคะ หาคำตอบในวงเล็บก่อนเสมอนะคะ จากโจทย์นะคะ หกบวกสี่ ตรงนี้เป็นตัวตั้งนะคะ หกบวกสี่ เท่ากับสิบ สิบ เป็นตัวตั้งนะคะ บวกห้า ซึ่งเป็นตัวบวก เด็กๆเริ่มบวกจากหลักหน่วยก่อนนะคะ ศูนย์บวกห้า นะคะ เขียนห้าในหลักหน่วย ไปที่หลักสิบนะคะ ไม่มีตัวใดบวกนะคะ เขียนหนึ่งในหลักสิบ ดังนั้นนะคะ จากโจทย์นะคะ ในวงเล็บ หกบวกสี่บวกห้า คำตอบเท่ากับ สิบห้า เด็กๆมาหาคำตอบกันต่อนะคะ จากโจทย์นะคะ แปดสิบ ลบ ในวงเล็บ หกสิบ ลบ สี่สิบ ให้เด็กๆนะคะ หาคำตอบนะคะ ในวงเล็บก่อน ดังนั้นนะคะ แปดสิบ เป็นตัวตั้ง เขียนไว้เลยค่ะ ในวงเล็บนะคะ หกสิบ ลบ สี่สิบ นะคะ เท่ากับ ยี่สิบ ดังนั้น ยี่สิบ เป็นตัวลบ มาหาคำตอบโดยเริ่มจากหลักหน่วยก่อนนะคะ ศูนย์ ลบ ศูนย์ เขียน ศูนย์ ในหลักหน่วย แปด ลบ สอง เขียน หก ในหลักสิบ ดังนั้นนะคะ แปดสิบ ลบ ในวงเล็บ หกสิบ ลบ สี่สิบ คำตอบคือ หกสิบ เด็กๆ มาดูตัวอย่างข้อต่อไปนะคะ จากโจทย์นะคะ แปดสิบห้า ลบ ในวงเล็บ ยี่สิบ บวก สิบสี่ เด็กๆต้องหาคำตอบในวงเล็บก่อนนะคะ แปดสิบห้า เป็นตัวตั้ง ยี่สิบ บวก สิบสี่ เท่ากับ สามสิบสี่ ดังนั้นเรามาหาผลลบกันต่อนะคะ ห้า ลบ สี่ เขียน หนึ่ง ในหลักหน่วย แปด ลบ สาม เขียน ห้า ในหลักสิบ ดังนั้นนะคะ แปดสิบห้า ลบ ในวงเล็บ ยี่สิบ บวก สิบสี่ เท่ากับ ห้าสิบเอ็ด ก่อนเข้าสู่บทเรียนเด็กๆมาทำกิจกรรมคิดเลขเร็ว วันนี้มาคิดเลขเร็วชุดที่ ห้าสิบเจ็ด เมื่อเด็กๆพร้อมแล้วมาหาคำตอบกันนะคะ ข้อที่หนึ่ง ข้อที่สอง ข้อที่สาม ข้อที่สี่ ข้อที่ห้า ข้อที่หก ข้อที่เจ็ด ข้อที่แปด ข้อที่เก้า ข้อที่สิบ เด็กๆมาตรวจคำตอบแล้วบันทึกคะแนนตามความเป็นจริงนะคะ เด็กๆมาทบทวนความสัมพันธ์แบบส่วนย่อยและส่วนรวมตามวิดีโอคลิปดังนี้นะคะ
ส่วนย่อย ส่วนรวม สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พี่นุ้ยมีลูกอมห้าเม็ดค่ะ พี่นุ้ยอยากจะแยกลูกอมออกเป็นสองกอง อย่างนี้นะคะ เด็กๆจะเห็นว่า กองนี้มีสามเม็ด กองนี้มีสองเม็ด แต่ทั้งสองกองรวมกันก็ยังคงเป็นห้าเม็ด แต่ถ้าพี่นุ้ยหยิบลูกอมจากกองนี้มาไว้ที่กองนี้อีกค่ะ จะเห็นว่ากองนี้มีลูกอมสี่เม็ด กองนี้มีลูกอมหนึ่งเม็ด ทั้งสองกองรวมลูกอมก็ยังคงเป็นห้าเม็ดอีกแล้วนะคะ แต่ถ้าเกิดพี่เอาเม็ดนี้มาไว้ที่กองนี้ทั้งหมดเลย เด็กๆจะเห็นว่ากองนี้ไม่เหลือลูกอมเลยใช่ไหมคะ นั่นหมายความว่ากองนี้มีลูกอมศูนย์เม็ด แต่กองนี้มีลูกอมห้าเม็ด ดังนั้นลูกอมทั้งสองกองก็ยังคงเป็นห้าเม็ดเหมือนเดิมค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้ความสัมพันธ์เหล่านี้ในเรื่องของส่วนย่อยส่วนรวมกันนะคะ มีขวดอยู่บนกำแพงศูนย์ใบ มีขวดอยู่บนพื้นเก้าใบ รวมขวดที่อยู่บนกำแพงและบนพื้นได้เก้าใบค่ะ ต่อไปถ้าเราหยิบขวดขึ้นมาไว้บนกำแพงหนึ่งใบ จะเหลือขวดอยู่บนพื้นแปดใบ รวมขวดที่อยู่บนกำแพงและบนพื้นได้เก้าใบค่ะ ถ้าเราหยิบขวดขึ้นมาไว้บนกำแพงสองใบ จะเหลือขวดอยู่บนพื้นเจ็ดใบ รวมขวดที่อยู่บนกำแพงและบนพื้น ก็ยังคงเป็นเก้าใบค่ะ หยิบขวดขึ้นมาไว้บนกำแพงสามใบ จะเหลือขวดบนพื้นหกใบ รวมขวดที่อยู่บนกำแพงและบนพื้นได้เก้าใบอีกแล้วค่ะ ต่อไปถ้าเราหยิบขวดขึ้นมาไว้บนกำแพงสี่ใบ จะเหลือขวดอยู่บนพื้นห้าใบ รวมแล้วจะมีขวดอยู่บนกำแพงและบนพื้นเก้าใบค่ะ ถ้าเราหยิบขวดขึ้นมาไว้บนกำแพงห้าใบ จะเหลือขวดอยู่บนพื้นสี่ใบ รวมขวดที่อยู่บนกำแพงและบนพื้นเป็นเก้าใบค่ะ หยิบขวดขึ้นมาไว้บนกำแพงหกใบ จะเหลือขวดอยู่บนพื้นสามใบ รวมแล้วจะมีขวดอยู่บนกำแพงและบนพื้นเป็นเก้าใบอีกแล้วนะคะเด็กๆ ต่อไปค่ะ ถ้าเราหยิบขวดขึ้นมาไว้บนกำแพงเจ็ดใบ จะเหลือขวดอยู่บนพื้นสองใบ รวมขวดที่อยู่บนกำแพงและบนพื้นเป็นเก้าใบค่ะ ถ้าเราหยิบขวดขึ้นมาไว้บนกำแพงแปดใบ จะเหลือขวดที่อยู่บนพื้นหนึ่งใบ รวมขวดที่อยู่บนกำแพงและบนพื้น ก็จะรวมได้เก้าใบอีกแล้วค่ะ ต่อไปนะคะเด็กๆ ถ้าเราหยิบขวดขึ้นมาไว้บนกำแพงเก้าใบเลย เราจะเหลือขวดอยู่บนพื้นศูนย์ใบ รวมขวดที่อยู่บนกำแพงและบนพื้น เราจะเห็นว่าก็ยังคงเป็นเก้าใบค่ะ เด็กๆ คะ จากตัวอย่างที่ผ่านมา เราเรียกว่าความสัมพันธ์แบบส่วนย่อยส่วนรวม ขอให้สนุกกับการเรียนคณิตศาสตร์นะคะ เพราะคณิตศาสตร์อยู่รอบตัวเรา
เด็กๆมาหาคำตอบโดยใช้ความสัมพันธ์ของจำนวนแบบส่วนย่อยและส่วนรวมกันต่อนะคะ จากโจทย์ ห้าสิบห้าบวกสาม เด็กๆ เขียนจำนวน ห้าสิบห้า ในรูปแบบความสัมพันธ์ของส่วนย่อยส่วนรวมจะได้ ห้าสิบ กับ ห้า นำ ห้า บวก สาม เท่ากับ แปด นำ ห้าสิบบวก แปด เท่ากับ ห้าสิบแปด ดังนั้น ห้าสิบห้า บวก สาม เท่ากับ ห้าสิบแปด เด็กๆมาหาคำตอบข้อต่อไปกันต่อนะคะ จากโจทย์ หกสิบสี่ บวก ห้า เด็กๆเขียนความสัมพันธ์แบบส่วนย่อยส่วนรวมของจำนวน หกสิบสี่ จะได้ หกสิบ กับ สี่ นำ ห้า บวก สี่ เท่ากับ เก้า นำ หกสิบ บวก เก้า เท่ากับ หกสิบเก้า ดังนั้น หกสิบสี่ บวก ห้า เท่ากับ หกสิบเก้า เด็กๆมาหาคำตอบข้อต่อไปกันต่อนะคะ จากโจทย์นะคะ สามสิบห้า บวก สิบ เท่ากับเท่าใด เด็กๆมาเขียนความสัมพันธ์ของจำนวน สามสิบห้า แบบส่วนย่อยและส่วนรวมจะได้ ห้า กับ สามสิบ นำส่วนย่อยนะคะ มาบวกกันก่อน สามสิบ บวก สิบ เท่ากับ สี่สิบ ส่วนย่อยอีกหนึ่งจำนวนมาบวกกับผลบวกที่ได้นะคะ ห้า บวก สี่สิบ ดังนั้นนะคะ สามสิบห้า บวก สิบ เท่ากับ สี่สิบห้า เด็กๆมาตรวจสอบคำตอบข้อต่อไปกันต่อนะคะ จากโจทย์ สี่สิบสาม บวก สี่ เท่ากับเท่าใด เด็กๆมาเขียนความสัมพันธ์แบบส่วนย่อยและส่วนรวมของจำนวน สี่สิบสาม กันนะคะ จะได้ สี่สิบ กับ สาม นำ สี่ บวก สาม เท่ากับ เจ็ด นำ สี่สิบ บวก เจ็ด เท่ากับ สี่สิบเจ็ด ดังนั้นนะคะ สี่สิบสาม บวก สี่ เท่ากับ สี่สิบเจ็ด เด็กๆมาดูคำตอบข้อต่อไปกันนะคะ จากโจทย์นะคะ สี่สิบเอ็ด บวก เจ็ด เท่ากับเท่าใด เด็กๆมาเขียนความสัมพันธ์ของจำนวน สี่สิบเอ็ด แบบส่วนย่อยและส่วนรวมกันนะคะ จะได้ สี่สิบ กับ หนึ่ง เรามาหาผลบวกกันนะคะ นำ เจ็ด บวก หนึ่ง เท่ากับ แปด นำ สี่สิบ บวก แปด เท่ากับ สี่สิบแปด ดังนั้น สี่สิบเอ็ด บวก เจ็ด เท่ากับ สี่สิบแปด เด็กๆมาหาคำตอบข้อต่อไปกันต่อนะคะ จากโจทย์ สามสิบสอง บวก สี่สิบ เท่ากับเท่าใด เด็กๆเขียนความสัมพันธ์ของจำนวน สามสิบสอง แบบส่วนย่อยและส่วนรวมกันนะคะ จะได้ สอง กับ สามสิบ นำนะคะ สี่สิบ บวก สามสิบ เท่ากับ เจ็ดสิบ นำ สอง บวก เจ็ดสิบ เท่ากับ เจ็ดสิบสอง ดังนั้น สามสิบสอง บวก สี่สิบ เท่ากับ เจ็ดสิบสอง เด็กๆมาหาคำตอบข้อต่อไปกันต่อนะคะ จากโจทย์ ห้าสิบสาม บวก สี่สิบหก เท่ากับเท่าใด เด็กๆมาเขียนความสัมพันธ์ของจำนวนแบบส่วนย่อยและส่วนรวมของ ห้าสิบสาม กับ สี่สิบหก กันนะคะ จะได้ ห้าสิบ กับ สาม และ สี่สิบ กับ หก นำ สาม บวก หก เท่ากับ เก้า นำ ห้าสิบ บวก สี่สิบ เท่ากับ เก้าสิบ นำ เก้า บวก เก้าสิบ เท่ากับ เก้าสิบเก้า ดังนั้น ห้าสิบสาม บวก สี่สิบหก เท่ากับ เก้าสิบเก้า เด็กๆมาสรุปสาระสำคัญกันนะคะ การหาผลบวกของจำนวนสามารถใช้ความสัมพันธ์ของจำนวนแบบส่วนย่อยและส่วนรวม มาช่วยในการหาคำตอบได้ ภาระงานวันนี้เด็กๆทำแบบทดสอบในห้องเรียนออนไลน์ และพบกันใหม่ อี พี ถัดไป สวัสดีค่ะ